ถ้าซ้อมสวิงแล้วบังเอิญไปทำลูกเคลื่อนที่ ไม่นับเป็นการตีลูก แต่จะมีโทษปรับหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าลูกอยู่ที่ไหนในส่วนของสนาม ถ้าลูกของคุณอยู่บนพื้นที่ตั้งทีของหลุมที่กำลังเล่นอยู่ ไม่มีโทษปรับจากการซ้อมสวิงไปทำลูกเคลื่อนที่โดยบังเอิญ ก่อนเล่นจากพื้นที่ตั้งทีอาจปรับความสูงของทีตั้งลูก หรืออาจตั้งทีบนพื้นที่อื่นในพื้นที่ตั้งทีได้ หรืออาจตัดสินใจเล่นจากบนพื้นในพื้นที่ตั้งที แต่ถ้าลูกอยู่ในพื้นที่ทั่วไปหรือในบังเกอร์ หรือลูกอยู่ในพื้นที่ปรับโทษ และการซ้อมสวิงไปทำให้ลูกของคุณเคลื่อนที่โดยบังเอิญ คุณมีโทษปรับหนึ่งสโตรกและต้องนำลูกกลับมาวางใกล้ที่สุดกับจุดเดิม ขณะลูกของคุณอยู่บนกรีน ถ้าการซ้อมสวิงบังเอิญไปทำลูกเคลื่อนที่ คุณต้องวางลูกไว้ที่จุดเดิมบนกรีนโดยไม่มีโทษปรับ